องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกานายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีถวายพวงมาลาแด่พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2555 ณโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน
ธานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ประธานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงอายุทุกชมรมในจังหวัดภูเก็ต
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนผู้สูงอายุทุกชมรมในจังหวัดภูเก็ตและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วม
และประธานทุกหมู่เหล่า และประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ขอพระราชทานอนุญาต ถวายพระราชพิธีพระเกียร ติคุณ เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความกตัญญูกตเวที เนื่อง ในวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปีชวด พุทธศักราช 2443 ทรงมีพระธิดาและพระโอรสสามพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงราชนครินทร์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันเมื่อทรงพระเยาว์ทรงได้รับการศึกษาณโรงเรียนสตรีวิทยาหลังจากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อณโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และยิ่งพยาบาลแห่งศิริราชพยาบาลเมื่อสำเร็จการศึกษาทรงเข้าปฏิบัติงานณโรงเรียนพยาบาลศิริราชและทรงได้รับทุนให้ไปศึกษาต่อหลักสูตรเตรียมพยาบาลและหลักสูตรสาธารณสุขณประเทศสหรัฐอเมริกาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและพสกนิกรเป็นอเนกประการทรงอภิบาลพระโอรสสองพระองค์ซึ่งต่อมาทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมอันประเสริฐเป็นที่เคารพรักเทิดทูนของปวงพสกนิกรส่วนพระธิดาก็ทรงดำเนินรอยตามสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆต่อประเทศชาติด้านการสาธารณสุขทรงดำเนินตามรอยประยุคลบาทของสมเด็จพระบรมราชชนกในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากทรงจัดตั้งแพทย์อาสาออกปฏิบัติงานโดยไม่คิดมูลค่าทรงกำหนดให้กิจกรรมทันตสาธารณสุขเป็นงานหนึ่งในหน่วยแพทย์ผอ.สว.เพื่อบรรเทาปัญหาโรคในช่องปากแก่ประชาชนด้านการศึกษาทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นทุนการศึกษาและสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารสนับสนุนโครงการจัดตั้งโรงเรียนชาวเขาและประชาชนไกลการคมนาคมของตำรวจตระเวนชายแดนกว่า 200 แห่งทั่วประเทศด้านสังคมสงเคราะห์ได้เสด็จออกเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารทรงพระราชทานสิ่งของความช่วยเหลือและบำรุงขวัญแก่ตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพิการ ชาวเขา เด็กยากจน และผู้ขัดสนในชุมชนแออัด ด้วยพระเกียรติคุณ และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุข การศึกษา การสังคมสงเคราะห์ และพัฒนาให้เจริญก้าวหน้ามาจวบจนทุกวันนี้ พสกนิกรทุกหมู่เหล่าจึงพร้อมใจถวายพระสมัญญาภิไธยให้ทรงเป็นพระมารดาแห่งวิชาชีพพยาบาลไทย และพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ สำหรับกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี 2555 ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย ตลอดจนเผยแพร่ผลงานด้านสังคมสงเคราะห์และพระราชกรณียกิจที่ควรค่าแก่การรำลึกถึง รวมทั้งให้ความสำคัญต่อผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมตลอดมา ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย พิธีถวายพวงมาลาแด่พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กล่าวอาเศียรวาทราชสดุดี เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี การบรรยายหัวข้ออาหารเจกับสุขภาพผู้สูงอายุ โดยนายธนพงษ์ อ่องธรรมรัตน์ อาจารย์อเล็กซ์ อุดมเดโช บรรยายหัวข้อการส่งเสริมสุขภาพและการดูแลตนเองของผู้สูงอายุ โดยแพทย์จากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีโดยชมรมผู้สูงอายุ และมีบริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุจากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต